โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
รายละเอียดมากนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อ่านอะไรมากเลยครับเขาว่ายังไงนะครับเรื่องนี้
เขาบอกว่า
เหมือนแบบว่าอยากให้แบบว่าคนดูแลเราเข้าใจวัฒนธรรมของความเป็นไทยอะไรเงี้ยคนไทยเข้าใจสื่อไทย
อ๋อครับก็จริงๆแล้วพี่ปิ๊กก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วแหละครับ
อืม
ทางพี่ปิ๊กก็ได้มีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนทีมด้วยปรับเปลี่ยนของอะไรด้วยทางพี่ปิ๊กเองนะครับ
อืม อืม
การปรับเปลี่ยนครั้งนี้มันทำให้เราดีมากขึ้นไหมคะเจมส์หรือว่ายังไง
สำหรับตัวเรามันโอเคไหมครับยังไง
คือจริงๆแล้วผมก็โอเคอยู่แล้วครับไม่ว่าจะทำงานอะไรยังไงเพราะว่าเราก็มี
อืม
หน้าที่ทำงานของเราให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับอืม
แต่ว่าเหมือนกับคนที่ปลุกปั้นเรามาออกมาพูดอีกแล้ว
ก็คงไม่หรอกครับถ้าเป็นในเรื่องของเรื่องพวกนี้ครับก็คงเดี๋ยวต้องปรับกันไปเรื่อยๆครับ
พอมีปัญหาแบบนี้ได้คุยกับพี่ปิ๊กแบบพี่
เรื่องนี้ไปมากเท่าไรเลยครับแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ปิ๊กเลย
อืม อืมพี่ปิ๊กได้เข้าไปคุยกับป้าแจ๋วอย่างที่ป้าแจ๋วอยากให้เข้าไปคุยหรือเปล่าคะ
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโอกาสก็ได้คือจริงๆแล้วโทรหากันตลอดครับแล้วก็รอวันที่จะไปกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันครับ
อืม อืม
อันนี้เหมือนเป็นรอบสองหลังจากที่ป้าแจ๋วออกมาทวิตรอบแรกอันนี้เหมือนเป็นรอบสองเจมส์รู้สึกไงบ้างคะ
แต่อันนี้เหมือนป้าแจ๋วชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆ ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับก็มีเรื่องของแค่คนดูแลใช่ไหมครับ
อืมใช่
เจมส์คิดว่ามันมีชนวนเหตุจากอะไรหรือเปล่าครับถึงมีรอบสองเกิดขึ้นมาอีก
ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดของข่าวแล้วก็ยังไม่ได้เห็นที่ป้าแจ๋วโพสต์ด้วยอะไรด้วย
เจมส์ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกอะที่มีปัญหาเหมือนว่าเราบอกว่าเราไปปรับเปลี่ยนมาเราปรับอะไรบ้างตรงไหนบ้าง
ก็ส่วนมากแล้วปรับเปลี่ยนที่ของทางทีมของเราเองอะครับก็ปรับเปลี่ยนทางของพี่ปิ๊กเองแล้วก็ผมก็จริงๆแล้วผมก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมครับก็ทำหน้าที่ ตามที่พี่ปิ๊กบอกเหมือนเดิมตลอด
เจมส์ครับสำหรับตัวเรามีความเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการคนนี้เท่าไหร่ครับเจมส์
ก็เชื่อมั่นครับเชื่อมั่นครับเพราะว่า1ปีที่ผ่านมาพี่ปิ๊กก็เป็นคนสอนผมตลอดครับแล้วก็ พี่ปิ๊กกับผมก็เป็นคนที่พร้อมยอมรับคำติคำชมทุกคนอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอะไรอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับสุดท้ายถามถึงเรื่องงานแพรวที่ว่าเราแยกห้องแต่งตัวยังไงเจมส์
อันนี้คือยังไงคะชี้แจงนิดนึง
ต้องเข้าใจกัน
งานแพรว
ครับก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับพอดีว่าวันนั้นผมมีงานยุ่งมากแล้วแบบเยอะเยอะมากก็คือไปงานเปิดตัวของ Krispy Kreme ด้วยครับแล้วก็มีไปรับรางวัลของ Seventeen ด้วยแล้วผมก็ต้องไปงานของแพรวแล้วก็คราวนี้มันก็เลยต้องใช้แบบวิธีการเดินทางอะไรแบบว่าต้องแบบขึ้นบันไดหนีไปบ้างเปิดประตูไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าผมก็มีห้องแม่บ้านที่เขาเตรียมไว้ครับแล้วก็ไปรีบแก้ผ้าตรงนั้นเลยคือก็ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับ
ครับ งานแพรว ค่ะ อ่า
แล้วก็เปลี่ยนตรงนั้นเลยแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปทำงานให้เขาเพราะว่าเรากลัวว่า เราจะทำงานให้ทุกคนไม่ได้เพราะจริงๆแล้วผมอยากทำงานให้ทุกคนมากครับ
ยืนยันน้องไม่ได้แยกห้องแต่งตัวอย่างที่เป็นข่าว
โอ้ยไม่มีทางแน่นอนครับเพราะว่ามันยังไม่มีเวลานั่งพักเลยครับวันนั้น
อย่าง แก้ให้แล้ว
ชี้แจงให้
อะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทางแพรวมากครับที่ออกมาด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมตลอดไม่ว่าผมจะเป็นข่าวหรือว่าเป็นอะไรแล้วก็ ผมเชื่อว่า <laughs> ก็ต้องขอบคุณเลยครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว